พริกสิบเม็ดเลยเหรอ แค่อันเดียวก็ทำให้ฉันกลัวแล้ว พวกเธอยังไม่เห็นจานของฉันสินะพริกหนึ่งร้อยเม็ดนะนี่มันแย่สุดๆเลย ตั้งสติไว้ เราทำได้ฉันทำให้พวกเธอดูว่าต้องจัดการยังไง แบบนี้ ไม่สิ ตรงนี้ เห็นไหมมันง่ายมากเลย กินหมดแล้ว นี่ไง โอ้ฉันคิดว่าฉันมั่นใจมากเกินไป โมนิก้าถึงตาเธอทรมานแล้ว
Yes.
นี่ฉันต้องกินมันจริงๆเหรอเอมม่า ที่จริงฉันมีบางอย่างซ่อนอยู่ในเสื้อนะ ฉันจะทำน้ำปั่นใส่พริกลงไปแล้วก็ปั่นเลย ฉันสงสัยจังว่าจะออกไปเป็นยังไง ฉันจะปั่นทั้งหมดอย่างรวดเร็ว เรียบร้อย
Stop!
เดี๋ยวก่อนโมนิก้าเธอลืมบางอย่างไปนะ นี่ไง มีความสุขกับเครื่องดื่มของเธอนะ ล่มนี่มันเกะกะจริงๆเลย แล้วสุดๆเลยบราโว ไฟกำลังจะปะทุแล้ว อ้าพ่นไฟ มันเป็นการแสดงไฟที่เจ๋งมากเลยโมนิก้า และนั่นก็หมายความว่า ฉันนึกว่าพวกเธอลืมไปแล้วนะเนี่ย
Here we go!
แล้วเข้าเราเชื่อในตัวเธอ เอาเลยอ้าปากกว้างๆ อีกอัน แล้วก็อีก พอแล้ว โอ้ฉันอาจจะทำเกินไปหน่อยนะ น่าสงสารจัง เอาอีกอันไหม ขอบใจนะเอ็มม่าแต่ฉันอิ่มแล้วล่ะ ที่เหลือก็เอาไปเลย โอ้ไม่นะ บอกฉันทีว่าไม่ใช่เรื่องจริง แค่นึกถึงภูเขามะนาวก็ปวดท้องแล้ว หยุดหัวเราะฉันและกินของเธอซะ ความเปรี้ยวกำลังฆ่าฉัน ฉันเห็นแล้วว่าเธอไม่ได้เก่งเหมือนหน้านี้ เอาเลยโมนิก้า พวกเธอดูนกสวยๆนั่นสิ ตอนนี้ไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว ฉันไม่เห็นมันเลย พวกเขาติดกับแล้ว ฉันต้องกำจัดมันโดยด่วน อะไรนะ โอ๊ย มะนาวงั้นเหรอ โอ้ยเปรี้ยวจังเลย ฉันรับมือไม่ไหวแล้ว
Okay.
ฉันรู้แล้วว่ามันมาจากไหนเดี๋ยวฉันกลับมานะ เธอคงทำมันหายสินะ เอาไปเลย ไม่จริง ขอบคุณนะซูซี่ พอกันที เอ็มม่าฉันไม่จะพูดหรอกนะแต่ตาเธอแล้วล่ะ
Oh no!
น้ำมะนาวเยอะมากเลย เขียวเขียวเขียว อีกอันไหมฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือจากเธอเลยขอบใจ ฉันก็อยากช่วยเหมือนกันนะอ๋อขอบคุณนะพวกเธอตอนนี้ฉันกลายเป็นต้นมะนาวแล้ว เธอดูดีออกนะดูสิ โอ้หมากฝรั่ง
Wow!
ว้าวฉันชอบมันนะ
Hey!
มีอย่างอื่นด้วย ฉันชอบไซส์นี้มากกว่านะ
Mwah.
สุดยอดไปเลย ฉันรู้สึกว่ามันบางอย่างสุดพิเศษกำลังมาหาฉัน เห็นไหมว่าเริ่มเลยหยุดคุยกันดีกว่าอืมแอปเปิลเขียว ฉันไม่ติดนะ ฉันเห็นว่าโมนิก้ากำลังมีความสุข แต่เรามาทำอะไรสนุกๆกันดีกว่า
Oh no!
แล้วนี่มันคืออะไรอ่ะอ้าวแมลงสาบออกไปนะทำไมเธอถึงโยนมาที่ฉันเนี่ย เรียนรู้จะหลบนะเพื่อนรักฉันบอกหมากฝรั่งของฉันจะทำให้ฉันอารมณ์ดีขึ้นนะ โอ้ใช่แบบนี้เลย ฉันดีใจกับเธอจังเลย นี่มันวิเศษมากเลย ฉันมั่นใจว่าฉันต้องชอบของฉันมากกว่า พวกเธอเห็นไหมว่ามันใหญ่ขนาดไหน และมันมีรสสับปะรดเข้มข้นสุดๆเลย เธอยัดมันเข้าปากทั้งหมดไม่ได้นะเอมม่าไม่ต้องห่วงนะ ฉันจัดการได้ พวกเธอพร้อมที่จะเห็นลูกโป่งลูกยักษ์หรือยัง ฉันควรจะเตรียมตัวนะ เจ๋งไปเลยใช่ไหมะ แล้วมันก็ไม่แตกง่ายๆด้วยฉันเล่นมันกันได้ โอ้ฉันควบคุมมันไม่ได้แล้ว เอามันออกไปจากห่างฉันนะ โทษทีมันมีชีวิตจิตใจขึ้นมา เป็น Pop It ที่น่ารักจังเลย น่าเสียดายเธอได้แค่อันเดียว ก็ยังดีกว่าของฉันไม่มีเลย
What?
ฉันเดาว่าโชคไม่เข้าข้างเธอสินะ โอ้แต่ฉันอยากเล่น Pop It ของฉันแล้วล่ะ ดีจังเลย เอ๊ะ ช็อกโกแลตงั้นเหรอ โอ้แล้วมันก็กินได้ด้วยสิ เธอต้องเรียนรู้ที่จะแบ่งปันนะ สายเกินไปแล้วสำหรับเรื่องนั้นมันหมดแล้ว แล้วจานของฉันก็ด้วย ฉันไม่ควรคาดหวังอะไรจากเธอเลย บางทีโมนิก้าจะแบ่งกันได้นะ นี่ล้อกันเล่นเหรอ อืมมันไม่ใช่ของกินน่ะ ฉันได้ของเล่นจริงๆด้วย
Wow!
เจ๋งเลย เธอกำลังทำอะไรอยู่นะ อดทนไว้เพื่อนๆเดี๋ยวเธอก็ได้รู้ Pop It Cube มันคือนวัตกรรมสมัยใหม่ ยอดเยี่ยมว้าว พวกเธอไม่เคยชื่นชมความอัจฉริยะของฉันเลย โอ้ฉันคิดว่านั่นสำหรับฉันนะ
What?
และอีกเยอะเลย Pop It เต็มไปหมดเลย ฉันต้องเอามาเล่นบ้างแล้ว ฉันรู้ว่าฉันจะไม่ถูกปล่อยให้หิว โอ้มันคือเยลลี่แสนอร่อย โอ้ลืมของโง่ๆนี้ไปซะฉันก็อยากกินเหมือนกัน นี่ทั้งหมดเป็นของฉันนะถอยออกไปเลย ของฉัน อืมบายยังมีเหลือให้เราอีกตั้งเยอะ ฉันจะเอานี่ด้วย รอบนี้เป็นเบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่ ฉันได้ใหญ่กว่า ใครจะสนใจของเธอดูนี่สิ สิ่งสำคัญไม่ใช่ปริมาณแต่เป็นคุณภาพ ฉันมั่นใจว่าเบอร์เกอร์ของฉันอร่อยที่สุดเลย อืมฉันจะกินให้หมดเลย โอ้หล่นไปนิดหน่อยนะ ในที่สุดก็ถึงตาฉันแล้วเบอร์เกอร์พวกนี้มันใหญ่และก็หนักมาก จนฉันถือไม่ไหวเลย ฉันต้องการวิธีที่ดีกว่านี้ในการกินพวกมัน ระวังด้วยดาบของเธอนะ ฉันมีเรื่องสำคัญที่ต้องสนใจนะ เบอร์เกอร์เสียบไม้ ทำได้ดีมาก หมดแล้ว โอ้ฉันต้องอุ่นเครื่องสักหน่อยนี่ไม่ใช่งานง่ายแต่จะเป็นงานที่อร่อย เธอกินเหมือนสัตว์ป่าเลยอะ ฉันก็แค่รู้วิธีจัดการนะ อืมเธอโอเคไหม <laughs> ดูท้องเธอก่อนสิ ฉันชอบมันนะอย่ายุ่งกับฉัน รอบที่สองและอีกครั้งที่เอมม่าโชคร้าย ดูเหมือนว่าวันนี้จะเป็นวันที่ทรหดของเธอ ไอติมสี่เหลี่ยมแตงโมทรงกลมและพริกรูปสามเหลี่ยมและใช่มันต้องเผ็ดแน่ๆมันเผ็ดจริงๆฉันต้องการอะไรเย็นๆเดี๋ยวนี้ เขายังชั่วหน่อย โอเคในที่สุดฉันก็เอาเม็ดออกหมดแล้วถึงเวลากินแตงโมฉ่ำๆแล้ว อืมสดชื่น คำที่สองปากฉันเจอไปหมดแล้ว คำที่สอง ขอบคุณนะ ฉันทำอะไรผิดไปทำไมฉันถึงได้พริก เย็นขึ้นสมอง นี่มันน่าเหลือเชื่อสุดๆ โอ้ หายเย็นแล้วนี่ฉันคิดว่าฉันชนะนะโอ้ถึงฉันจะชนะแต่ฉันกินเร็วเกินไปมันจี๊ดขึ้นสมองเลย ไม่เอาแล้ว ขอเถอะพริกอะ มาต่อกันเรามีสามจานใหม่โอ้โอแอนดี้ ลิลลี่กำลังมีความสุขกับเบอร์เกอร์ส่วนแอมม่ากับตอร์ติญาทอดกรอบ อืมเบอร์เกอร์น่ากิน
อืม
นาโชแสนอร่อย บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ยังไม่ได้ต้ม อ้าวเหมือนฟันฉันจะโยกนะ ทำไมเบอร์เกอร์มันฉ่ำและอร่อยขนาดนี้ นี่แหละสวรรค์ อ่ะ ฉันนึกว่าฉันจะยัดมันเข้าไปหมด แอนดี้ช่วยหน่อย โอ้ใช่เขายังชั่ว แล้วฉันควรจะทำยังไงกับสิ่งนี้ บางทีฉันควรจะขยำมันเป็นยังไง ไม่ไม่อะยังแย่ อันนี้สิ และอันนี้อีก หมดแล้วฉันนี่แหละแชมป์ ในที่สุดฉันก็ไม่แพ้แล้วเย้ มาถึงจุดนี้น่าตื่นเต้นขึ้น เค้กแครกเกอร์และหัวหอม ฉันว่าพวกเธอรู้ว่าใครจะแพ้ โอ้ถึงเวลาของหวาน พวกนี้ดูดีมากเลย ฉันมันอยู่ในฝันร้าย
อืม
มาเล่นอะไรสนุกๆกัน มาดูว่าเอมม่าจะยังยิ้มอยู่ไหม มาดูกันว่าเธอจะชอบอยู่ไหมเค้กหัวหอมอ่ะ นี่แหละคือที่สุดของที่สุด มาดูกันว่าเธอยังชอบอยู่ไหม โอ้จริงเหรอแน่ใจนะเอมม่า อ้านั่นอะไรอะลิลลี่ เธอมองฉันทำไมฉันไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย ฉันมีความคิดดีๆอีกแล้ว วิธีกินหัวหอมโดยไม่ร้องไห้ ถึงเวลาคว้าแชมป์แล้ว ตอนนี้แหละ กินเร็วเข้ากินเร็วเข้าฉันใกล้จะหมดแล้ว และนั่นคือแครกเกอร์ชิ้นสุดท้ายของฉัน ฉันชนะอีกรอบ เอาจริง และฉันกินหัวหอมไปเพื่ออะไรกัน อืมจริงขอบคุณนะที่แบ่งหัวหอมให้ฉัน ไม่มีใครเอาฉันลงได้แต่รอบหน้าพวกเธออาจจะได้ของดีๆกัน เย้ เออ อร่อยและดีต่อสุขภาพ เริ่ม นี่แหละของโปรดของฉันเลย คุกกี้ ฉันชอบพวกมันที่สุด
อืม
ผลไม้สด ฉันชอบจานนี้ที่สุดเลย บีท ชิมครีม หืม อร่อยสุดๆ หวานด้วย ทำไมฉันถึงได้แค่ขนมปังเปล่าๆเนี่ย ไม่มีซอส ไม่มีเนื้อ ไม่มีชีส เร่งความเร็ว เย้ ฉันชนะพวกเธอทั้งคู่ เธอเพิ่งขโมยตำแหน่งของฉัน บางทีฉันอาจจะเพลิดเพลินกับคุกกี้มากเกินไปจนลืมการแข่ง ตายจริง เกิดอะไรขึ้น โอ้ใช่ ฉันเป็นภูมิแพ้สับปะรด ฉันไม่ควรกินพวกมันเลย ไม่น่าเลยฉัน รอบนี้คืออะไรกัน มะนาวฝาน มัชเมลโล่ และแครอท แต่ดูเหมือนแอมม่าจะชอบนะ อู้ มันเปรี้ยวเกินไป อ่ะ นี่มันไม่ใช่วิธีกินมะนาวสักหน่อย โอ้ย ไม่อร่อยเลย กรุบกรุบกรอบกรอบ ฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมฉันชอบแครอท บางทีชาติที่แล้วฉันอาจจะเป็นกระต่ายก็ได้ ขออะไรหวานๆได้ไหม อย่าแม้แต่จะคิดลิลลี่ แอนดี้ไม่แบ่งอาหารใคร ฉันหมดคนแรกอีกแล้ว เธอหมายความว่ายังไง ฉันก็กินหมดเหมือนกัน ดูสิ ยังไม่หมดสักหน่อย เธอจะต้องกินให้เกลี้ยงหมดจานนะ อะไรอยู่บนโต๊ะกัน ลิลลี่ได้ผลไม้ทับทิม ช็อกโกแลตของแอนดี้ ขนมปังสอดไส้ของแอมม่า ยิ้มกันทั่วหน้าเลย อืม อร่อย และก็สวยด้วย ไม่มีอะไรดีไปกว่าช็อกโกแลตแล้ว ฮะ แล้วฉันจะแกะยังไงกัน ฉันกำลังจะแพ้ ฉันต้องหาวิธีแกะให้ได้ จะกินยังไงกันเนี่ย ฉันไม่รู้เลย ยังไงดี แกะไม่ออก พร้อมกันเหรอ ใช่ พร้อมกันเป๊ะเลย เราได้ผู้ชนะแล้ว และเลนลี่ก็ยังอยู่ที่จุดเริ่มต้น เดี๋ยวฉันจะแสดงให้ดูว่ากินยังไง น้ำผลไม้สด วิธีที่ดีที่สุดที่จะกินทับทิม ดื่มสิ อู้กลิ่นหอมนี่
อ่า
และรสชาติก็ดีมากด้วย ยังมีอีกหลาย challenge รออยู่ แซนด์วิช ของดีอีกแล้ว ฉันกำลังหิวเลย อะไรจะดีไปกว่าแฮมสุดอร่อยล่ะ ดูเหมือนว่าคนที่คุมเกมนี้จะรู้ว่าฉันเกลียดรังผึ้ง แต่ไม่เป็นไร ฉันแก้เกมนี้ได้ นี่สิ ดีขึ้นเยอะเลย อะไรเนี่ย รังผึ้งเหรอ ฉันก็เหมือนกัน อ๋อ นี่สิของอร่อย คงต้องลองแล้ว ลองดูก็ไม่เสียหาย มันจะเป็นยังไงนะ อืม อืม มันประหลาดมาก ๆ เลย รอบนี้ดูน่าอร่อยสุด ๆ ทุกคนตื่นเต้นไม่ไหว อมยิ้ม ซูชิ และช็อกโกแลต ทุกคนจะไม่มีวันลืมรอบนี้เลย
Wow!
เริ่มแข่งได้ อืม เป็นรอบที่ดีที่สุดเลย เธอพูดถูก อุ๊ปส์ ฉันทำตะเกียบหล่น แต่ไม่เป็นไร แค่อันเดียวก็กินได้ ฉันจะทำอมยิ้มโซชิ ฉันนี่คืออัจฉริยะจริงๆ อร่อย
Mm.
ฉันต้องเลียให้เร็วกว่านี้อีก ไม่นะ ฉันตามหลังพวกเขาเยอะเลย แล้วนะ ในที่สุดก็มาถึงรอบสุดท้าย อะไรคือของหวานล่ะ เยลลี่ วุ้น และพิซซ่า
Wow!
ฉันคิดว่ารอบนี้ทุกคนจะยิ้มกันทั่วหน้าเหมือนรอบที่แล้ว ยกเว้นแอนดี้ ดูเหมือนเขาจะไม่ชอบวุ้นนะ อืม ถึงเวลากินแล้ว กินแบบไม่ต้องเคี้ยว ฮึจริงๆวุ้นก็ไม่แย่นะ อีกแล้ว ทำไมฉันต้องได้อะไรเผ็ดๆ พริกตามมาหลอกหลอนฉันอีกแล้ว เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า เขียวเขียวเขียวอีก ฉันต้องการอะไรเย็นๆ ลิลลี่ เอมม่า ไม่ต้องรีบแล้ว อะไร ทำไมล่ะ เธอกินหมดแล้วเหรอ ปรบมือให้ผู้ชนะหน่อย ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ